สวัสดีครับ ผมนายอดิศร บรรดาวงศ์ผู้ช่วยกรรมการผู้จัดการบริษัทโตโยต้าอำนาจเจริญนะครับ ธุรกิจของเราก็เป็นธุรกิจยานยนต์นะครับ โดยมีการ ขายรถยนต์นะครับ หรือว่าการให้บริการเรื่องของรถยนต์เป็นหลักนะครับ เราก็เปิดการก่อตั้งมาประมาณ 27 ปีนะครับ ตั้งแต่ปี 37 นะครับ พนักงานณปัจจุบันตอนนี้เรามีอยู่ที่ 150 คนครับผม กลุ่มลูกค้าส่วนใหญ่ของจังหวัดอำนาจเจริญของเรา ก็จะเป็นเกษตรกรและหน่วยงานข้าราชการครับผม ยอดขายปีนี้กับปีที่แล้วนะครับ ปี 63 64 เนี่ยปีนี้ก็ถือว่า ตกลงนิดนึงนะฮะ 90% 80% เปรียบเทียบปีที่แล้วครับผม ผลกระทบของการแพร่ระบาดของเชื้อไวรัสโควิด-19 เนี่ย เต็มๆเลยเกี่ยวกับ ประกอบธุรกิจยานยนต์ของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของขาย ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการให้บริการ การป้องกันในเรื่องของการแพร่ระบาดโควิด -19 ตอนนี้นะครับเราก็จะมีการจุดคัดกรองนะครับ เริ่มจากในส่วนของรปภ.นะครับ มีการตรวจวัดอุณหภูมิ หรือว่าลูกค้าเข้ามาติดต่อในเรื่องของ ฝ่ายบริการหรือฝ่ายขายนะครับ เราก็จะมีเรื่องของเจลล้างมือนะครับ แล้วก็จะมีเรื่องของการวัดอุณหภูมิอีกรอบหนึ่งนะครับ ในส่วนสิทธิประโยชน์ที่ทางสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานอำนาจเจริญของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของ เงินกู้นะครับ การฝึกอบรม นะครับ การยกระดับในเรื่องของการให้บริการ ยิ่งปีนี้ก็มาช่วงโควิดเนี่ยต้องขอขอบคุณนะครับ ที่ทาง สำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานที่ให้ทางบริษัทกู้ยืมในรอบนี้ด้วยครับผมโตโยต้าอำนาจเจริญของเราก็นำเงินที่ได้ในเรื่องของการกู้ยืมในส่วนนี้นะครับ เอามาต่อยอด ในเรื่องของการยกระดับในเรื่องของการให้บริการนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของฝ่ายขายนะครับอบรมเรื่องเกี่ยวกับทักษะนะครับหรือศูนย์บริการเนี่ยเราก็ยกระดับในเรื่องของการให้บริการ เทคนิค หรือ กลยุทธ์ในเรื่องของการ ให้บริการกับลูกค้านะครับ หรือว่าฝ่ายอะไหล่เราก็ในเรื่องของอบรมภายในในเรื่องของสต็อกฝ่ายตัวถังและสีนะครับ เราก็จะเอาเงินที่ได้นะคือเราไปเปิดหลักสูตร การยกระดับเรื่องของคุณภาพในเรื่องของการส่งมอบ อย่างเงินของโตโยต้าอำนาจเจริญนะครับ ที่ได้เงินกู้ยืมจาก ของสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานมาเนี่ยเคสที่เกิดประโยชน์สูงสุดก็คือในเรื่องของ การให้บริการหรือว่าคุณภาพ ทำไมผมถึงยกสองเรื่องมา การให้บริการเนี่ยเรามีหลักสูตรเหมือนกับที่ผ่านมานะครับสำนักงานพัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยจัดหลักสูตรในเรื่องของการต้อนรับการบริหารการจัดการการยกระดับในเรื่องของการให้บริการเนี่ย ตั้งแต่ที่เราแบบพนักงานแบบ การเจรจาหรือว่าการสื่อสารเนี่ยทักษะเราอาจจะน้อย ผมจะเก็บสถิติจากการติดตามหลังการซ่อม ทุกวันนี้ก็คือลดน้อยลงครับเกี่ยวกับลูกค้าที่ complain ในเรื่องของการให้บริการขึ้นมา แล้วก็อีกหลักสูตรหนึ่งก็คือเรื่องของคุณภาพ เท่าที่มีการอบรมมานะครับ ที่ได้เงินรับส่วนนี้มาเราก็เปิดคอร์สในเรื่องของการ QC ในเรื่องของการตรวจสอบคุณภาพเนี่ย ก็จะได้เห็นได้ว่าตอนนี้งานตีกลับก็ลดลงนะครับ เพราะว่าอย่างน้อยๆคือของโตโยต้าเจริญของเราก็คือเป็นธุรกิจยานยนต์เกี่ยวกับรถยนต์ส่วนมากก็คือเกี่ยวกับการให้บริการส่วนมาก เท่าที่มีนะตอนนี้ก็คือถ้าเปรียบเทียบก็คือค่าใช้จ่ายเราจะเต็มพันตลอด นะครับตอนนี้คือเป็นจุดที่เด่นนะครับ ในเรื่องตรงนี้ก็คือเหมือนกับเงินที่ได้เราได้มาเนี่ย เราไม่ได้บอกว่าเราเงินมาแล้วไปใช้อย่างอื่น เราเงินก้อนนี้มาเพื่อเป็นการยกระดับหรือว่าสนับสนุนในเรื่องของการให้บริการกับลูกค้า คือสิ่งที่เราได้เนี่ย ผมเชื่อนะครับว่าเราไม่ได้แค่ในเรื่องของ คุณภาพแค่นั้น เราได้เรื่องของความมั่นคง ลูกค้าจงรักภักดีต่อสถานประกอบการนะครับก็ส่วนมากนะครับ อันนี้คือผลที่เราได้รับครับผม ถ้าเป็นไปได้นะครับ ก็อยากยืมทุกปีนะครับ เพื่อจะเอาเงินส่วนนี้มายกระดับนะครับ เริ่มจากส่วนหน้านะครับ ฝ่ายขายฝ่ายบริการ นะครับ ก็คืออยากให้ทางสำนักงานศูนย์พัฒนาฝีมือแรงงานเนี่ยคืออยากผลักดันในเรื่องของการให้บริการ หรือว่าผลักดันเงินกู้ให้กับโตโยต้าอีกรอบหนึ่งครับผม